หก ปีเรียนทันตะต้องเจออะไรบ้าง ปีหนึ่งเรียนพื้นฐานวิทย์และภาษา ในปีแรกวิชาส่วนใหญ่จะเป็นพวกวิชาพื้นฐานวิทย์และอังกฤษครับ ในหลาย ๆ วิชาน้องจะได้เรียนกับคณะอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นวิชาพื้นฐานวิทย์คณิตและอังกฤษ รวมถึงวิชาพื้นฐานของคณะตัวเองด้วย เช่น วิชาชีพทันตแพทย์ จุลกายวิภาคศาสตร์ เป็นต้น ปี สอง เริ่มเข้าสู่วิชาด้านการแพทย์ เมื่อขึ้นปี สอง จะมีวิชาเกี่ยวกับพื้นฐานวิทย์การแพทย์ และทันตแพทย์แทรกเข้ามามากขึ้น ได้เรียนวิชาพวกสรีรวิทยาช่องปาก รังสีวิทยาช่องปาก ทันตกรรมบดเคี้ยว พยาธิวิทยา จุลชีววิทยา เภสัชวิทยา และชีวเคมี เป็นต้น ซึ่งเนื้อหาการเรียนจะหนักกว่าตอนปีหนึ่งเยอะเลยครับ ปี สาม เตรียมพร้อมก่อนฝึกปฏิบัติจริง ในปีที่ สาม จะเริ่มมีวิชาเกี่ยวกับการปฏิบัติทางด้านการทันตกรรมพื้นฐานมากขึ้น เช่น วิชาหัตถการ ฟันปลอม การสบฟัน โรคในช่องปาก และทันตกรรมป้องกัน เป็นต้น ซึ่งวิชาเหล่านี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมให้น้องๆ ก่อนที่จะได้ไปรักษาคนไข้จริงๆ ปี สี่ เริ่มได้รักษาผู้ป่วยเบื้องต้น ในปีนี้นอกจากการเรียนวิชาในด้านวิชาการ หรือวิชาด้านการแพทย์ต่างๆ แล้ว น้องๆ ยังจะได้เริ่มขึ้นคลินิก เพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านทันตกรรมเบื้องต้นด้วย อีกทั้งยังได้ฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม ทางทันตกรรมชุมชน หรือลงชุมชนนั่นเอง ปี ห้า ฝึกปฏิบัติงานจริงในคลินิก ในปีนี้น้องๆ จะได้เรียนรู้และฝึกทำงานจริงในคลินิกมากขึ้น โดยนับหน่วยกิตเป็นสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของหน่วยกิตทั้งหมดเลยทีเดียว อีกทั้งยังได้ฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม ทั้งงานทันตกรรมในโรงเรียน และการทำโครงงานวิจัยทางด้านทันตกรรมอีกด้วย ปี หก ฝึกงานคลินิกและภาคสนาม ในปีสุดท้าย เทอมแรก น้องจะยังได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในคลินิก โดยจะฝึกปฏิบัติการดูแลผู้ป่วย การตรวจบำบัดรักษาโรคทางทันตกรรม การส่งเสริมและป้องกันโรคที่เกี่ยวกับฟัน เหงือก และเนื้อเยื่อในช่องปาก ส่วนในเทอมที่ สอง น้องๆ จะได้หมุนเวียนไปฝึกงานตามโรงพยาบาลต่างๆ หรือในชุมชนจริงๆ
OpenDurian เย้